หอมเลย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  โอ้ยก๊อฟมึงคบกับแอร์มาตั้งนานแล้วหอมนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเอ้าหอมเลยหอมเลย
แอร์คือแผลแอร์ไม่หนอมา เฮ้ยมีวันหนึ่งนะเว้ยไม่รู้แอร์ไปแพ้อะไรมาแม่งสิวขึ้นเต็มหลังเลยวะแล้วยังให้กูเนี่ยนะไปรูดซิปที่หลังให้อีกกูเห็นแล้วแทบจะอ้วกอ่ะ
ตอนนี้แผลในใจฉันเริ่มชัดเจนขึ้น มากกว่าแผลบนใบหน้าซะอีก ครั้งแรกที่ได้เจอก๊อฟเขาดูเป็นคนสุภาพบุรุษแล้วก็อบอุ่นมาก
ฮัลโหลเบล เราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันนะ เรื่องส่วนตัวของเธอเนี่ยไม่ต้องเล่าให้ฉันฟังทุกเรื่องก็ได้ แล้ววันหลังเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ต้องโทรมานะ ดูสิแดงหมดแล้วเนี่ย
ก็ เราเพิ่งมาเดทด้วยกันครั้งแรกอะแอร์ก็เลยอยากจะแต่งตัวให้มันดูดีเพื่อให้ก๊อฟประทับใจ
อย่าบอกนะว่าคุณไม่ได้ชอบแต่งตัวหรือชอบแต่งหน้าอยู่แล้วอะ
ไม่ชอบอะ แอร์เป็นคนที่แพ้เครื่องสำอางอะ
นี่คุณครั้งหน้าเนี่ยถ้าไม่อยากใส่ส้นสูงเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ถ้าไม่อยากแต่งหน้าเนี่ยไม่ต้องแต่งนะต่อให้คุณหน้าสดเนี่ยผมก็ชอบคุณอยู่ดี นี่ แอร์ไม่ได้แต่งหน้าออกมาหรอ
อืมขี้เกียจอะ ไปไออิ่มละกลับบ้านกัน
นั่งพักก่อนสิเพิ่งกินอิ่มๆอ่ะ
อ่ะ
ผมพักพอละไป วนรถมาส่งแอร์รถติดเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย เออ ก็จำได้ว่าแถวข้างหน้านี้มันมีรถไฟฟ้าอยู่นี่
งั้นเดี๋ยว แอร์นั่ง BTS ไปก็ได้
ได้เหรอ งั้นเดี๋ยวก๊อฟ แวะไปส่งตรงสถานีรถไฟนะ
ก๊อฟ นี่ก๊อฟนึกยังไงเนี่ยชวนแอร์ไปเที่ยวทะเลอะ แต่ว่าแอร์เตรียมเสื้อผ้ามาหลายชุดเลยนะก๊อฟอยากจะไปกี่
อ้าววิวมาแล้วเหรอ เออ พอดี วิวอ่ะเขาอกหักช่วงนี้เศร้าๆผมเป็นหัวหน้าเนี่ยก็ไม่อยากทิ้งลูกน้องยังไงวันนี้วิวเนี่ยไปเที่ยวกับเราด้วยนะ นี่พี่แอนนะ
สวัสดีค่ะพี่แอร์ ยังไงหนูขอติดรถไปด้วยคนนะคะ
ค่ะ
คนนี้แต่งตัวน่ารักนะเนี่ย taste ดีซะด้วยใส่แบรนด์เนมทั้งตัวเลย
แหม คิดไม่ถึงเลยนะคะว่าพี่ก๊อฟเนี่ยจะดู taste การแต่งตัวของผู้หญิงเป็นด้วยอะ เออพี่ก๊อฟคะ เดี๋ยวตอนที่อยู่ริมหาดเนี่ยถ่ายรูปให้หนูด้วยนะ
ได้สิเดี๋ยวถ่ายสวยๆเลย
ก๊อฟแอร์ลืมบอก
เออแล้วไปทะเลเนี่ยอยากทำอะไรอีกไหมพี่ไม่มีแผนเลยอะ
หนูอยากเล่น banana boat อะค่ะ
ได้สิชอบเล่นอยู่เหมือนกันไปขึ้นรถ
ค่ะ
ตอนเนี้ยฉันปลอบใจตัวเอง ที่เขาบอกว่าเขารักฉันที่เป็นฉันแต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีอะ สุดท้ายฉันก็หยิบเครื่องสำอางที่เก็บเอาไว้นานมากออกมาอีกครั้งหนึ่ง จนวันหนึ่ง เรื่องก็เกิดขึ้น
ทำไมไม่ระวังเลยล่ะ รู้ว่าน้ำกำลังเดือดๆเนี่ยทำไมถึงรีบไปเปิดกาน้ำร้อนฮะ
ไม่เป็นไร หมอบอกว่าถ้าทายาทุกวันเดี๋ยวมันก็หายไปเองอะ แต่ว่า ก๊อฟจะรังเกียจแอร์ไหมอะที่หน้าแอร์เป็นแบบเนี้ย
ก๊อฟจะรังเกียจแอร์ได้ไงล่ะ ไม่ว่าแอร์จะเป็นยังไงเนี่ยก๊อฟก็ชอบหมดแหละ เดี๋ยวก๊อฟจะช่วยทายาให้ทุกวันเลยนะก๊อฟรู้ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยหน้าสำคัญมากก๊อฟจะช่วยทายาดูแลให้หายไวๆนะ
ก๊อฟ เป็นอะไรอะ
แอร์เวลาแอร์นอนแอร์ช่วยหันหน้าไปทางนู้นได้ไหมอะพอดีเมื่อกี้ก๊อฟรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหนองที่หน้าแอร์แล้วก๊อฟรู้สึกคลื่นไส้อะ
ได้
เฮ้ยนี่พวกมึงรู้อะไรไหมต่อให้แอร์ยืนแก้ผ้าต่อหน้ากูเนี่ยกูก็ไม่มีอารมณ์หรอกว่ะมึงเห็นหนองที่หน้าปะกูจะมีอารมณ์ที่ไหนมีอะไรด้วยอะ
ขนลุกว่ะ
แอร์ มานี่แอร์เดี๋ยวสิแอร์แอร์เดี๋ยวสิแอร์ แอร์แอร์เดี๋ยว ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
ก๊อฟ ถ้ากอฟรักแอร์แบบที่แอร์แต่งหน้าแต่งตัวสวยตั้งแต่แรกอะ แอร์ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แต่คนเราอะพอรักกันอยู่ด้วยกันเป็นนานๆแล้วมันก็ต้องยอมรับข้อเสียของกันและกันได้ดิ ก๊อฟเคยบอกไม่ใช่หรอว่าเวลาแอร์หน้าสดอะ ยังไงก๊อฟก็ชอบยังไงก็ดูดีอะ แต่สุดท้ายแล้ว พอแอร์หน้าสดให้ก๊อฟเห็นทีไร สีหน้าก๊อฟดูไม่ดีเลยสักนิดอะ